สวัสดีครับทุกคนครับวันนี้กับ9ของแปลกจากอินเทอร์เน็ตเพราะว่าวันนี้เนี่ยเราต้องลองชิมทุกอย่างที่มันแปลกๆที่มันอยู่บนโลกอินเทอร์เน็ตทุกคนนะฮะแล้วเราก็เป็นเซียนของการชิมอาหารอยู่แล้วเพราะแต่ก่อนเราทำเป็นเชฟ
เชฟอะไรฮะ
เฮียอะไรสัตว์ไม่ได้คิดเลย
<laughs>
ขอเริ่มอะไรกับอะไรที่มันแบบง่ายๆสบายๆชิวๆก่อนดีกว่าตัวนี้ครับผมมันคือ พุทราไส้ทะลัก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 คือไส้อะไรไม่รู้อยู่ข้างในเต็มไปหมดเลยคือกินเข้าไปเนี่ยบอกเลยว่าขนดกดำดีเชียวอะเดี๋ยวนะฮะไอ้ข้างนอกนี่คืออะไรวะเนี่ยไอ้เหี้ยมันคือพลาสติกหรือเปล่า <laughs> ตรงนี้น่าเป็นพวกแบบสเมะโกเจอิโนะโซกุแล้วหมอมันเป็นน่าจะเป็นพวกแบบลูกเกดอะไรเงี้ยแล้วก็มีถั่วอย่างงี้เขาเรียกว่าถั่วอะไรนะ
อ่า ถั่วลันเตา
โอ้โหไม่ได้เรื่องแล้วว่า <laughs> อ่ะชิมเลยดีกว่าตัวนี้เดี๋ยวคนละครึ่งนะครับผม มา
ทำไมหน้าตามน่ากลัวอยู่เหมือนกันนะ
เอ้ยไม่น่ากลัวหรอกอันนี้ธัญพืชทั้งนั้นน่ะ
เหมือนผีเลย
เหมือนมันหลอกนะ
อ่า
รสชาติพุทรามาเต็มเลยจะเป็นพุทราที่ไม่ใช่พุทราเชื่อมเหมือนในแบบซึงเซมอีอย่างเงี้ย
พวกวิตาพรุนน่ะ
ก็อร่อยเลยนะอ่ะเต็ม10เท่าไหร่
ผมให้6แล้วกัน
ก็ไม่น่าเกลียดผมให้8แล้วกันตัวนี้เป็นพายข้าวไรซ์เบอร์รี่แม่ค้าบอกว่าขายดิบ
แสดงว่าไม่สุกกันดิ
เดี๋ยวเรามาทอดก่อนโอ้ยดานหน้าตาเป็นแบบนี้เป็นพายข้าวไรซ์เบอร์รี่ใช่ไหมเดี๋ยวขอดูแป๊บหนึ่งนะฮะแป้งโฮลวีตพายข้าวไรซ์เบอร์รี่ว่ะ
อืม โอ้โหชื่อน่ากินด้วย
ชื่อแบบว่าอุ้ยธัญพืชใครที่เล่นกล้ามไม่ต้องหากินเลยนะ
ใช่เหรอ
<laughs> ตัดมาครับตรงกลางเป็นยังไง
โอ
เป็นแบบนี้คุณคนละครึ่งคุณ
้
นะครับชิมเลยตัวนี้ไส้แบบแน่นมากพายข้าวไรซ์เบอร์รี่
แล้วดำด้วย
อร่อยว่ะหอมหวานเบาๆ
มันเหมือนขนมของคนจีนอ่ะ
แต่แป้งไม่แห้งเกินไป9แช่เย็นนะแนะนำก่อนทานให้อุ่นก่อนไส้จะได้ไม่แข็งชิบหาย
<laughs>
<laughs> นี่
อะไรครับเนี่ยอันนี้ปะเนี่ยด้วงหน่อไม้ปะเนี่ย
ไม่ใช่ด้วงหน่อไม้มันสาคู
มันสาคูมัน
เขาบอกว่ากินเป็นกับแกล้มก็ได้
อันนี้ไม่ต้องอุ่นเหรอ
ไม่ต้องอุ่นเป็นกับแกล้มเป็นแบบผักดองอะไรเงี้ยกินกันรอบเดียวนะอุ้ยเป็นเงี้ยดูคุณ แหละ อะไรวะเนี่ย กลิ่นแปลกแปลก มันก็ไม่แปลกนะถ้าร้อนๆอ่ะเหมือนแบบผัดผักที่แบบเค็มๆเผ็ดๆหน่อยแต่มันก็ยังมีความแบบรสชาติแปลกอ่ะหากินยากก็ไม่เป็นไรฮะผมไม่หาแล้วกัน <laughs> ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่คุณถ้าเกิดใครลองแล้วชอบลองคอมเมนต์กันมาบอกหน่อยฮะแต่ว่าตรงนี้ผมรู้สึกว่ารสชาติมันแบบว่า <laughs> มันดื๋ยๆมันแปลกๆอ่ะมันเป็นรสชาติที่ไม่เคยกินอ่ะนั่นแหละเอาไป2คะแนนแล้วกันอันดับต่อไปฮะทุกคนพัฟหมูหยองฮ่องกงเขาบอกขายดีขายดีพี่น้องแล้วแบนแต่แล้วก็ เก็บไว้นานเลย หน้าตาก็เอาเรื่องอยู่นะ ชิ้นหนึ่งเนี่ย12 บาทคุณคนละครึ่งนะครับนะ นี่หมูหยองเห็นไหมล่ะ อร่อยดี ขนมปังหมูหยองอะอะไรอย่างนั้นนะ
ไม่ค่อยรับรู้ถึงความหมูหยองเท่าไหร่กลิ่นแป้งจะแบบแรงกว่า
ใช่แป้งก็แบบแป้งขนมจีนอะไรเงี้ยเอาไป7 คะแนนแล้วกัน
อ่ะ
ที่ผ่านมาทั้งหมดตอนนี้พายข้าวไรซ์เบอร์รี่อร่อยสุดเลย <laughs> วันนี้ก็เหลืออยู่ประมาณ4 อันไวมากเลยกูจัดฉากต้องนานเป็นครึ่งชั่วโมงตัวนี้เป็นมาม่าสีชมพูฮะข้างในหรือว่าตัวเส้นหรือน้ำซุปเนี่ยเขาก็บอกว่าจะเป็นสีชมพูหมดเลยนะแนะนำให้ซื้อให้แฟนทานนะโอ้โหบอกเลยว่าแฟนรักแฟนหลงโงหัวไม่ขึ้นเลยทีเดียวเวลาซื้อให้แฟนนะครับก็หยิบไปนะก็บอกว่าตัวเองไม่ต้องกลัวว่าเราจะมีคนอื่นหรอกนะเพราะว่าตัวเองนั่นแหละคนอื่นเอาไปซะ
โอ้โห อ้าว มึงใครเนี่ย
มึงออกจากห้องกูไปเลยนะ มาดูดีกว่าว่าข้างในเป็นยังไงฮะคุณมา
อ่า
ซุปดาเลนตัวนี้เขาบอกแม่ค้าเอาขายดีโอ้โหซ่อมยังเป็นสีชมพูเลยอ่ะพี่ตัวเส้นดิเส้นสีชมพูฮะ
อืมของ
โอ
อืม้
ยเครื่องน่ารักมากคุณดูดิโอ้ยอะไรเนี่ยมีอะไร น้ำซอสมึงว่าสีอะไร
สีแดง
โอ้สีแดงนี่เขาว่าเป็นแข็งแรงคือเวลาโอ้โหเอาน้ำซอสเป็นแบบนี้มันแบบคล้ายๆแบบซุปทงคัตสึอะไรอย่างงี้ป่ะ
แข็งแรง มาม่าหมูสับ
<laughs> สรุปว่าหมูสับแต่สีชมพูไงผมบอกคุณแล้ว
อืม
คือในเรื่องของสีชมพูมันเป็นเรื่องของความเชื่อด้วย
ไม่ใช่แค่ความรักเหรอ
ใช่เป็นพวกสายมูอะไรเงี้ยก็ต้องบางทีก็ต้องเลือก
อืม
สีอะไรเงี้ยถามว่าผมว่ามูอะไรรู้ไหม
หมูหันเหรอ
มูกรอบ
อ๋อ
โอ้โหกลิ่นชัดเลย
อะไรครับ
มาม่าหมูสับ
<laughs>
จืดไปหน่อย
ชิมซิ
คุณต้องลองคุณต้องซิมเบิงว่ะ
ซิมเบิงแล้วทำไมตอนนี้มันเริ่มไม่ชมพูแล้ววะ โดนน้ำเหรอ
มันโดนซอสมันเป็นสีน้ำตาลคุณ
อ๋อ
คุณว่ามึงเดินไปตักข้าวหลังบ้าน
จืดไปหน่อย
จืดไปหน่อย
อืม
แต่ว่าก็หอมอยู่นะโอเคนะมันเป็นสีชมพูผมว่ามันแปลกดีผมให้สัก8แล้วกัน
คะแนนความคิดสร้างสรรค์
ปกติเวลาคุณทานมัชเมลโล่เนี่ยมันก็จะเป็นแบบก้อนๆใช่ไหมนุ่มๆ
ใช่ อ่า
แต่อันนี้ฮะพี่น้องเขาทำมาเป็นแบบแยมปาดกับขนมปังเลย เดี๋ยวนะ มันอยากให้กูกินจริงไหมเนี่ย โอ้โห
โอ้โหเหนียวคลาก
โอ้โหเหนียวมากคุณ กลิ่นคล้ายๆเนี่ยดูดิข้างในเป็นอย่างนี้กลิ่นคล้ายๆพวกแบบวิปปิ้งครีมพ่นไฟอ่ะถ้าเกิดใครกินชานมไข่มุกอ่ะนะโอ้โหเป็นอย่างนี้คุณ อะไรอย่างงี้ประมาณนี้นะแล้วเราปาดไปเลยโอ้โหจังหวะปาดคือแบบ คือมันจะมีฟองอากาศเยอะเหมือนกันนะอ่ะพับครึ่งเลยเวลากินก็พับครึ่งกันอยู่แล้วนะ แล้วเราก็หั่นด้วยอ่ะ อันไง
ยอดไปเลย
คนละครึ่งแถมอ่ะ มันหวานหอมหวานหอมแต่ไม่ใช่แบบหอมนมข้นนะมันหวานหอมแบบน้ำตาลแบบสดใสอ่ะ
อืม
หวานแบบ แต่ถ้าหวานนมข้นมันจะแบบ
อืม
กูไม่รู้จะทำอะไรกูเลยเปรียบเทียบเป็นการยิ้มอ่ะ อ่ะอร่อยดีเอาไป9แล้วกัน หมูแท่งแกมมัน หมูแท่งแกมมันคุณแต่ตัวนี้ต้องเอาไปทำให้มันสุกหรือให้ความร้อนกับมันก่อนเขาบอกว่า อร่อยมากหยุดกินไม่ได้เลยโอ้โหเป็นแท่งๆอย่างนี้ว่าคุณมาดูใกล้ดีกว่า
จริง
มันอยู่แล้วไงเลยไม่ต้องใส่หรอกน้ำมันอ่ะ
อ่ามันมีพวกมันติดมาอยู่แล้ว
ใช่ใช่ กลิ่นหมูนะครับผมคล้ายๆกุนเชียงอ่ะผมว่าทำอาหารเนี่ยอย่ากลัว2อย่าง
อย่ากลัวอะไรบ้าง
หนึ่งเนี่ยอย่ากลัวผี
อ่า
สองอย่ากลัวหมารับรองอาหารอร่อยนะฮะ
<laughs>
อ่ะประมาณนี้แหละคุณกินเลยดีกว่านะคนละชิ้น
อืม
ออกมาแล้วพี่น้อง หอมๆพี่น้องผมจัดเลยแล้วตัวนี้ เป็นอย่างนี้ฮะทอดออกมาเสร็จนี่ผมอาจจะทอดไหม้นิดนึงน่าจะใช้ไฟอ่อนๆแล้วค่อยๆคั่วไป
อ่า
อร่อย
อร่อยมาก
กุนเชียงเลยแหละโอ้โหมีข้าวไหม
ขอใช้ตะเกียบได้ไหมมือจับมันร้อน
ไม่ร้อนแล้วนี่จับนี่เห็นไหมโอ้ร้อนดีกว่าตอน
<laughs>
10อ่ะ ต่อไป
น่ะ
เป็นของเล่น
ของเล่น
ใช่มันมีอยู่ในร้านพอดีผมเลยหยิบมา
อืม
เขาบอกตัวเนี้ยมันเป็นผงเปลี่ยนสีไฟเว้ย
ไฟ
ไฟที่แบบ
ลุกโชนอะนะ
ไฟมันลุกมีความร้อนนะแม่อาทรความร้อนของไฟอ่ะไฟจะลุกจะร้อนเพียงใดสุขฤทัยเริ่มวงเฮฮาสุขฤทัยเริ่มวงเฮฮาเนี่ยทำไมการศึกษาไทยต้องมาให้กูมาเอาสมองมาจำเพลงเหี้ยนี่ อ่ะ มาดูกันนี่ปลอดภัยสุดแล้วนะครับผมเดี๋ยวเราจุดไฟตรงนี้ใส่เนี่ย
อืม safe ที่สุดแล้วตรงเนี้ย
แล้วเดี๋ยวดูดิว่า มันเปลี่ยนสีไฟได้จริงเหรอ มันเปลี่ยนยังไงเขาบอกเป็นสีชมพูสีแดงสีรุ้งเลยนะ
อือหือ
อ่ะดูนะที่เป็นสีส้มนะทุกคน โอ้ ยเป็นสีไฟจริงว่ะคุณว้าวว้าวไฟเป็นสีฟ้าว้าวว้าว
ไอ้เหี้ยมันสีมันนั่นจริงนะ
หูนี่มันโงกุลล่างนี่นี่หว่าล่างบลู
ซูเปอร์ซูเปอร์
โคตรโหดอ้าวเว้ยเฮ้ยมันเว้ยคือไฟกับสีส้มไปเปลี่ยนสีเป็นสีฟ้าว่ะทุกคนมันมากมันมากหาเล่นที่ไหนไม่ได้อีกแล้วนะฮะ
หมดแล้ว50 บาท
โอ้แล้วยังกลิ่นเหมือนตอนกูไปไหว้เผากระดาษกงเต็กเลย โอ้ไม่ถึงเอาเรื่องนะ กี่บาทแล้วเราดูก่อนเมื่อกี้
แม่งมันตรงไหนรู้ป่ะมันตรงเสียงเชียร์นี่แหละ
เฮีย120 บาท
โอ้ หมดแล้ว120เมื่อกี้
โอ้ อะแปลกอยู่อยากรู้ไงว่าผงเปลี่ยนสีไฟมันเป็นยังไง
อ่า มันก็เล่นเล่นได้อะนะ
ก็มันอยู่นะมาถึงอันดับสุดท้ายในวันนี้ทุกคนวันนี้ก็โอ้โหตื่นเต้นตื่นตากันมากเลยนะครับผมนี่พี่น้องเป็นสบู่กินได้คุณนี่ไปอาบได้ไหมเนี่ยฮะ
เออ
โอ้โห ไม่ละกินได้จริงไหม
ว่าเป็นสบู่เหมือนแบบที่แบบเขาใช้กันไปแล้วอ่ะ
อ่ะคุณเอาไปคนละก้อน ไม่ได้เอาไปอาบอะไปกิน
เฮ้ยแต่จับแล้วมันนิ่มๆเนี่ย
คล้ายๆมัชเมลโล่คุณกินเลยตัวนี้นะฮะเป็นอย่างนี้ โถเอ้ยแต่มัชเมลโล่
แต่มันออกแนวแบบผลไม้ผลไม้หน่อย
ผลไม้เหนียวๆหนึบๆ
เยลลี่พิซซ่าไอ้ตรง
ขาวๆ
แป้งมันอะ
แอบมีกลิ่นสบู่เหมือนกันนะ
<laughs>
59 บาทพี่น้อง เอาไปซื้อสบู่จริงดีกว่า
อืม
หมดแล้ววันนี้นะครับไม่รู้จะพูดอะไรก็วันนี้นะครับก็เป็น 9 อันดับเนาะ
อืม
กับของแปลกในอินเทอร์เน็ตถ้าใครสนใจก็ไปตามซื้อได้ที่ไลน์นี่เนื้อขายของให้เลยแล้วกันนะครับผมไปสั่งซื้อมาที่ไลน์ตัวนี้มาตัว IG นี้เนี่ยไอ้พรามอัพเนี่ยนะฮะไปหา search ได้ใน IG เลยก็ลองมันมีของแปลกๆอยู่นะฮะนั่นแหละครับพี่น้องฮะวันนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe เนี่ยเจอกันใหม่คลิปหน้าว่าเราจะเอาอะไรแปลกๆหรือไปทำอะไรกันอีกนั้นนะฮะวันนี้ลาไปก่อนบ๊ายบาย